ที่มันบีบคอคำว่าอำนาจรัฐอยู่อะ อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ด้านซ้ายผมด้านเยื้องขึ้นไป อีกเรื่องหนึ่ง ต้องขอแนะนำอย่างนี้ว่าข้างใน พี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อน ของเราที่อยู่ด้านในอะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มีความรู้จักกับใครเป็นการส่วนตัวนะแต่หลังจากที่ออกมาต่อสู้ร่วมกับพวกเขาแล้วอะ ทำให้ผม ยอมรับ แล้วก็นับถือว่าพวกเขาเนี่ย คือวีรชนคนกล้า ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ามันมีวีรชนคนกล้ารุ่นก่อนๆที่ออกมาแล้วตายเพราะใครก็ไม่รู้ ความกล้าของพวกผมอะ มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดว่าไม่มีพวกพี่ๆนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ความกล้าของพวกผมมันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าในวันพรุ่งนี้ไม่มีใครไปกับพวกผม ผมขอว่า อย่างน้อย อย่างน้อยๆวันพรุ่งนี้ครับ ขอ1 ล้านคนได้ไหม ครึ่งทางก็ยังดี เพราะเพื่อนของผมรุ้งปนัสยาได้ประกาศออกไปแล้ว ว่าเป้าหมายในปีนี้มันคือ2 ล้าน ผมขอว่าพรุ่งนี้ครึ่งหนึ่งขอให้เห็นได้เลย การที่เราออกมา มันไม่ใช่แค่ออกมาเพื่อให้เขานับหัวครับ แต่มันคือการออกมาเพื่อทำให้เขาเกรงอำนาจประชาชน ตอนนี้ พูดได้ไหมพี่จี้ อย่าเลยเดี๋ยวเพิ่มอีกหมายพักก่อน ก็ ตลอดปีที่แล้ว ที่สู้ร่วมกับพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ผ่านมาครับ ผมยอมรับว่ามีหลายช่วงมากที่ผม ท้อจากการที่โดนคดีหนัก อยู่พอสมควร แต่ ท้อยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ถึงจุดหนึ่งที่ผมมาตระหนักคิดได้ว่า ถ้าเรายังท้ออยู่แบบนี้ประเทศแม่งก็ยังเหี้ยอยู่แบบนี้อ่ะแล้วเราจะ ประเทศเหี้ยๆนี้ไปให้ลูกให้หลานเราเหรอวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนบางคนที่มันมีลูกมีหลานแล้วยังคิดไม่ได้เนี่ย วันไหนที่เขาจะคิดได้สักทีครับ ตอนนี้ ประเทศ โดนอะไรก็แล้วแต่ทั้งวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจ พูดกันตรงๆตอนนี้เราสามารถนับได้แล้วประเทศเราอยู่ในช่วงวิกฤตการเมืองแล้ว เพราะผู้นำเหี้ยๆไม่ยอมลงจากตำแหน่งสักที ถ้าคุณ มีความชอบจริง ถ้าคุณ อยากให้ประเทศมันชนะ แบบที่พวกคุณออกแอปพลิเคชันมาหลอกตัวเองอยู่ทุกวันนี้ คุณประกาศลาออกไม่ชนะเลยเว้ย คนที่มีความสามารถพร้อมจะทำงานแทนคุณมันมีเยอะอยู่แล้ว ถ้าคุณยอมรับตัวเองไม่ได้อะ กลับบ้าน กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรืออย่างน้อยก็กลับไปสวดมนต์ อย่างน้อยก็กลับไปสวดมนต์ เพื่ออ้อนวอนให้ชาติหน้าคุณเกิดมาแล้วมีมันสมองมากกว่า 84,000 เซลล์ก็ยังดี วันนี้ที่ผมออกมาตรงนี้ครับไม่ใช่แค่อยากจะมาพูด ว่าอยากให้ปล่อยเพื่อนผมเพียงอย่างเดียว แต่ผมยังต้องการที่จะออกมาบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะสั่งขังอีกกี่คน ถึงแม้ว่าคุณจะสั่งขังคนแม่งทั้งประเทศ แต่คุณก็ขังได้แค่คนเท่านั้นนะครับ เพราะคุณไม่อาจขังอุดมการณ์ของพวกเราได้
ปรบมือดังๆให้แอมนะครับอีกครั้งดังดัง เป็นไงล่ะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับบอกแล้วเวทีนี้ไม่มีแกนนำใครก็เป็นแกนนำได้นะครับ แม้ว่าพวกเราไม่อยู่อีกหน่อยอาจจะเป็นพวกป้าๆที่อยู่ด้านหน้านำก็ได้ใช่ไหมพี่น้อง กำลังคิดอยู่อันนี้คิดเล่นๆอยากได้ป้าๆสัก10 คน ให้ถือหม้อไว้ แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักถือหม้ออยู่แนวหน้า ผ้าพันคอ3 นิ้วอยู่ด้านหลัง แล้วถือไอ้ท่อแป๊บดำๆไอ้แป๊บแอร์เนี่ยอยู่ข้างๆแล้วไปประจันหน้ากับขอ ตั้งแถวหน้าแถวหลังผู้หญิงและเด็กแถวต่อไปเป็นผู้ชายแล้วเราเดินหน้าไปด้วยกันเอามึงกล้าเดินรุ่นนี้ก็เอาทีวะ ถ้ามีนี่ผมว่าเอา ยังไม่ทันเคลื่อนทัพ เจ้าหน้าที่ขอฝ่ายราษฎรด่าก่อนแล้วครับพี่น้อง แค่เคลื่อนทัพบอกขอฟอเดินหน้า ยังไม่ทันเดินหน้าจะไอสัตว์ด้านหน้านะ <laughs> มึงจะทำหลานกู <laughs> โอเคนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับต่อจากนี้นะครับเป็นน้องหนึ่งคน อายุ17กำลังตีเข้า18ก็โดน112อีกคนขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องเพชรดังๆครับ
คนดีวันตรุษจีนนะคะตรุษจีนนี้ไม่อยากได้อั่งเปาแต่กูอยากได้วัคซีนโควิด เมื่อกี้นะคะมีพี่ได้พูดถึงเรื่องงบประมาณของสถาบันกับงบประมาณ ของทหารกองทัพบกอีดอกแต่ไม่เคยมีงบประมาณของประชาชนที่จะได้วัคซีนโควิด อีดอก จัดม็อบเล็กๆคอฟอลงกันเพียบไหว้พระตีหาผัวเมื่อวานคอฟอไม่ลงสักตัว ดิฉันจะได้จำไว้นะคะว่าการเมืองคนของประชากรชาวไทยที่หาผัวนั้นไม่ผิด มาตรการโควิดนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราไม่กดดัน ดีเจชื่อดังคนหนึ่งให้โดนมาตราพรกฉุกเฉินเนี่ยเขาจะโดนไหม นะคะ อย่างที่พี่เจมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเราก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่ โดนมาตรา112ซึ่งตอนนี้ก็มีปริญญา112ไปแล้ว2ใบขอเสียงปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะคะที่เราก็คือส่วนหนึ่งของ Family 112นะคะ จริงๆกฎหมายเนี้ยถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก็คือยกเลิกไปที่มันควรที่จะยกเลิกไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เอาไว้กลั่นแกล้งผู้เห็นต่างทางการเมืองที่เราออกมาตรงนี้ไม่ใช่เพียงเพราะเราจะบอกคนข้างในว่าให้ปล่อยเพื่อนเราแต่นับจากนี้ต่อไปเราจะเรียกร้องให้ไม่ต้องมีผู้ชุมนุมผู้เห็นต่างทางการเมืองคนไหนอีกต่อไปที่จะต้องโดนจับ ในประเทศที่อ้างว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยประเทศที่บอกว่าประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง ตอแหล ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริงสถาบันกษัตริย์จะต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่กลั่นแกล้งประชาชน เนื่องจากว่าพรุ่งนี้มีการประกาศจากราษฎรเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะมีการจัดม็อบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเกิดขึ้นและเป้าหมายของพี่รุปนัสยาคือ2 ล้านคน และเมื่อเหตุการณ์เมื่อไม่นานอันมานี้ที่ พม่ามีการรัฐประหาร7 วันของการรัฐประหารของเขาคนเต็มถนน แต่ประเทศเรา7 ปี ยังไม่ไปถึงไหนเราจะยอมเขาไหมคะ ถ้าไม่ยอมเราต้องออกมาช่วยกันส่งเสียงว่าประเทศนี้เป็นของราษฎร วันนี้ป้าแสดงออกมาแล้วนิสิตนักศึกษาออกมาแล้ว แต่มันยังไม่มากพอประยุทธ์จันทร์โอชายังคงลอยนวลอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนับจากนี้ต่อไป ตอนนี้ศักดินาก็ได้เปิดหน้าเรียบร้อยว่าพร้อมที่จะสู้กับเรามากได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันยกระดับการชุมนุม อย่าให้เราอายเขาอย่าให้เราอายพม่าไอประเทศที่พวกสลิ่มแม่งชอบบอกว่าเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาแต่รัฐบาล7 ปีค่ะ7 วันเขาเต็มถนนเราจะไม่ยอมเขาเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการชุมนุมครั้งไหนอีกลงถนนให้เต็มถนนไปเลย ประเทศเรารู้สึกว่าแม่งเป็นประเทศที่เรียกร้องประชาธิปไตยกันมานานมาก แต่ก็ไม่พ้นอะไรจากการทำรัฐประหาร ประเทศที่ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งบอกว่า เราเป็นประชาธิปไตยเขาได้มาจากการเลือกตั้ง แหมอีดอกถ้ามึงไม่มีสวมึงก็ได้เป็นมึงก็ไม่ได้เป็นนายกหรอก จากตัวหนูที่นับมาประเทศเราก็เรียกร้องประชาธิปไตยตั้งแต่แบบ14 ตุลา 6 ตุลาพฤษภา 35 พฤษภา 53 49 คนตายกันเพียบ แต่ขอบอกเลยในเมื่อเรามาถึงยุค 2021 แล้วถ้าเราต่อสู้กันมากพอแต่รัฐบาลชุดนี้จะทำการรัฐประหารดิฉันยินยอมให้ต่างประเทศเตรียมคว่ำบาตรประเทศไทยได้เลยค่ะ เผด็จการจะได้ไม่มีที่ยืนในสังคม ต่อไปในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนอายุ 17 ปีที่ยังเรียนอยู่แค่ในวัยมัธยม หนูขอบอกเลยว่า เอาเสียงหาย การเมือง แม่งทำให้ครอบครัวแตกแยก การปลูกฝังความคิดความรักชาติแบบผิดๆให้กับ คนเก่าๆพ่อแม่ทำให้ครอบครัวแม่งแตกแยก หนูเชื่อว่าใครหลายๆคนเยาวชนที่ออกมาหลายๆคนไม่ต้องทะเลาะกับพ่อกับแม่เพราะเพียงไม่ออกมาเรียกร้องการเมืองไม่มีจะแดกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจึงอยากปรับโครงสร้างระบบใหม่ให้กับประเทศไทยปลูกฝังความคิดแบบถูกต้องไม่ใช่เอาความเชื่อแบบผิดๆไม่ปลูกฝังนักเรียนไทยหนังสือประวัติศาสตร์โอยอุ้ยรัชกาลที่1รัชกาลที่2เป็นสิบตาเขียนเพื่อ โอ้ยงบประมาณประเทศไทยกลับมามองประเทศไทยนี่ค่ะมีอะไรดีบ้างการศึกษาไทยรัฐมนตรีบอกว่าอันดับหนึ่งของโลกโอ้ยตอแหลนี่กลับไปดูงบนี่ ทหารบกทหารเรือนู่นนี่นั่นงบแม่งเต็มไม่เคยโยนให้งบการศึกษาให้กับเยาวชนที่แม่งบอกว่าเป็นอนาคตของชาติไม่มีเลยเอางบไปซื้ออะไรเรือดำน้ำซื้อปืนแล้วมายิงประชาชน ทุกวันนี้ หนูกลายเป็น บุคลากรคนหนึ่งทางการศึกษาที่ต้องออกมาจากโรงเรียนเพราะเราออกมาเรียกร้องทางการเมือง เราไม่ต้องเป็นทุกคนคิดเอานะคะกฎหมายมาตรา112แม่งแรงกว่าการไปฆ่าคนอีกอะ แต่เยาวชนแม่งต้องโดนกลายเป็นอาชญากรเฉยเลย วันหนึ่งอะค่ะทุกคนคิดนะคะ ในฐานะที่ตอนนี้มีแต่นิสิตนักศึกษาที่ออกมาสู้ส่วนใหญ่หลายๆคนที่ออกมาแล้ว เขากำลังศึกษาร่ำเรียนอยู่แต่วันหนึ่งเขาต้องมาโดนคดีทางการเมือง อย่างตัวหนูโดน1-2ไปแล้ว2ไป161ไปฉุกเฉิน2ไปติดคุกเกิน10 ปีแล้วคุณจะเอาอนาคตไปไว้ที่ไหน จากการที่เราออกมาเรียกร้องเพราะเรามองไม่เห็นอนาคตตัวเองจากการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำรัฐประหารเมื่อ7 ปีที่แล้วเข้ามาบริหารประเทศดูไม่เคยมองเห็นอนาคตตัวเองอีกเลย อนาคตบอดมืดสนิทเลย นี่ ถ้าใครตามข่าวช่วงเดือนที่แล้ว ตอนที่โควิดกลับมาระบาดใหม่ มีนักเรียนคนหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ภาพบนโซเชียล พอดีต้องไปนั่งเรียนออนไลน์กลางแดดเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ถึง ทุกคนคิดเอาค่ะรัฐมนตรีกระทรวงการศึกษาธิการแก้ปัญหาไงรู้ไหมเอาเต็นท์ไปกางให้กลางแดดโอ๊ยอีโง่ แทนที่คุณจะเอางบประมาณไปสร้างสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เด็กเรียนออนไลน์ไม่มีมึงเสือกเอาเต็นท์ไปกางให้เขาเรียนกลางแดด คิดได้ไงอ่ะ งบประมาณที่ควรจำเป็น ให้ประชาชนให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่มีแต่กลับเอางบไปให้อะไรคะ ทหาร ให้สถาบันอยู่ดีกินดี และให้คนไทยกราบตีนแล้วบอกว่าทรงพระเจริญเป็นฝุ่นใต้ตีนคนไทยชอบมาก คนไทยชอบ เหลือ2 นาทีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ จะไปแล้วเราหวังว่านับจากนี้เราจะได้เห็นพี่น้องออกมาเรื่อยๆอย่าได้ยอมกับการถูกอำนาจรัฐกดขี่มา7 ปีเราจะไม่ยอมออกมาอย่ายอมแพ้พม่าค่ะ นิสิตนักศึกษาออกมาเสื้อแดงที่ซอยออกมาออกมาให้หมดออกมาให้เต็มถนนเราจะไม่ยอมอำนาจของทหารอีกต่อไป นับจากนี้ต่อไปถ้าคนลงมาถนนเรื่อยๆครบ2 ล้านคนตามความหวังของพี่รุ้งปนัสยาหนูบอกเลยว่าประยุทธ์จันทร์โอชามึงเตรียมไม่มีที่ยืนในสังคมไทยอีกต่อไป รู้สึกดีใจมาก อยากให้เขาเสียหน้าค่ะว่าม็อบเราแผ่ว เพราะว่าถ้าเราไม่สู้เราก็จะอยู่อย่างไทย นี่คือคำที่ม็อบพม่าบอกกับเรา เป็นเราเรายอมไหมคะถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยเนี่ย เราไม่ยอมถูกไหมเพราะฉะนั้นออกมา มีน้องคนหนึ่งอายุ13ออกมาแล้วหนูอายุ17ออกมาแล้วป้าป้าออกมาแล้วทุกคนในประเทศนี้ต้องออกมาให้หมดให้เต็มถนน แล้วเราจะได้ประชาธิปไตยและเราจะชนะเผด็จการสักทีค่ะ ก่อนจะไปขอพูดอะไรประโยคคำถามประโยคหนึ่ง ไหนๆตรุษจีนดิฉันไม่ไหว้เจ้าจีนดิฉันไม่ไหว้เจ้าไทย เจ้าเดียวที่ดิฉันนับถือคือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ขอบคุณค่ะ
ตบมือดังๆให้น้องเพชรดังครับผม เอาละครับ ท่านใดว่างนะครับก็มีหมูยอนะครับของรถคันนี้นะครับก็ช่วยอุดหนุนได้นะครับแท่งละ60นะครับก็ช่วยนำหนุนได้นะครับ60เท่านั้นนะครับ เอาละครับก่อนจะจบกิจกรรมครั้งสุดท้ายมันมีคลิป รับรองว่าค่ำคืนนี้เด็ดแน่นอน มีคลิปปริศนาหนึ่งคลิป ที่ทำไมวันนี้แกนนำต้องเข้าไปในศาล นะครับ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนั้นผมมีคำพูดหนึ่งคำไปนั่นท่านอยากบอกว่าประ และพระราชดำรัสก็ชัดเจนใช่หรือไม่ ว่าไม่ให้นำมาตรา 112 มาใช้กับการเมืองคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพระองค์ท่านคือกษัตริย์ของประเทศไทย ในหลวงเคยตรัสกับนายทักษิณชินวัตรว่า เวลาคนโดนจับคนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่นายทักษิณไม่ใช่ประชาชนแต่คนที่เดือดร้อนที่สุด คือกษัตริย์ คือรัชกาลที่ 9ถ้าหากจงรักภักดีก็ช่วยน้อมนำพระราชดำรัสทั้งรัชกาลที่ 10ก็เคยพูดไว้ ไอ้คนพวกหนึ่งจะเรียกร้องอะไรก็ทำได้อย่างนั้นนะหรือ ถ้าเอาอย่างนั้นผมถามพี่น้องพวกเราก็ทำได้ใช่หรือไม่ ไอ้เทอิเทพูดพวกเราก็ทำได้ใช่หรือไม่ ไปปิดล้อมพวกเราก็ทำได้ใช่หรือไม่ ไปเยี่ยมบ้านใครบ้านหนึ่งพวกเราก็ทำได้ใช่หรือไม่ อย่างนี้จะเสนอ ที่กลุ่มไทยภักดีที่กลุ่มเขาบอกว่าที่กลุ่มไทยภักดี ที่กลุ่มปกป้องสถาบันออกมานั่นไอ้นั่นมันหนังตัวอย่าง ส่วนราษฎรที่จะต้องทำ ไอ้เรานี่มันคือหนัง100 ล้านใช่ไหมพี่น้อง ผมตั้งใจอยู่ทุกวันครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เมื่อไรจะเคลื่อนทัพใหญ่ เมื่อไรเราจะออกไปร่วมทัพด้วยกัน ผมไม่อยากให้บ้านเมืองนี้ตัดสิน แบบนี้กับกลุ่มกองทัพของรัฐบาลเผชิญกลุ่มราษฎรแต่ผมอยากให้คนส่วนใหญ่ได้สติอยากให้เกิดความเข้าใจดูความจริงเปิดดูเพจ แล้วอยากให้รัฐบาลช่วยมอง หัวประชาชนที่อยู่ที่นี่และทางบ้านบางคน กองทัพช่วยซูมหน่อยเห็นหัวประชาชนไหม เอ้าเคาะเคาะเคาะเนี่ยให้รัฐบาลดูเห็นเสียงประชาชนไหมประยุทธ์จันทร์โอชา อย่างที่บอกรัฐบาลนี้กากครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ไอ้หัวประชาชนนี่ไม่อยากเห็น อยากเห็นตีนแต่ประชาชนครับพี่น้อง ถามว่าบางคนบอกว่าเราออกมา เรียกร้องประท้วงรัฐบาลเพิ่งผ่านไป1 ปี เขาแค่บริหารปีเดียวอึดอัดนั่นเหรอเราไม่ได้อึดอัดกับเหตุการณ์นี้ครับพี่น้องแต่เราอึดอัดกับคนประเภทนี้ อึดอัดกับระบอบนี้ไม่ว่าใครทำฝ่ายหนึ่งถูกฝ่ายกูผิดอย่างนี้เราจะอยู่ได้หรือไม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็ขอเสียงปรบมือเสียงปริศนาที่จะเปิดในค่ำคืนนี้ศุกร์นี้ นะครับก็คือเสียงของคนหนึ่งที่ติดคุกอ้าวเสียงมาครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่อานนท์นำพาครับ
สวัสดี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ที่เห็นหัวเกรียนอย่างนี้ไม่ใช่นอกเครื่องแบบ ผมไปติดคุกมา5 วัน ถูกศาลถอนประกันเพราะพูดเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ แต่นั่น ก็เป็นความภาคภูมิใจ ของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้เข้าไปสัมผัสชีวิตของคนในคุก ได้ไปเจอ สุภาพบุรุษนักสู้เสื้อแดงคนหนึ่ง ตอนนี้ยังติดคุกอยู่ ปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่ณัฐวุฒิใสเกลือหน่อย ตอนนี้ เขายังติดคุกอยู่ด้วยข้อหาชุมนุมทางการเมืองที่หน้าบ้านป๋าแปรม คนหนึ่งตายไปแล้วคนหนึ่งยังติดคุกอยู่ ระหว่างที่ติดคุก มีข้าราชการ ระดับสูงท่านหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยตำแหน่งท่าน ท่านคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ เข้าไปเยี่ยมผม ผมมารู้ทีหลัง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้รับการแต่งตั้งเป็นรองราชเลขาธิการ ถ้าผมรู้ล่วงหน้า ผมจะฝากท่าน ไปถามคนในสถาบันกษัตริย์ ว่าข้อเสนอ10 ข้อสถาบันกษัตริย์จะเอาด้วยไหม ข้อเสนอ10 ข้อ หนึ่งความฝันของประชาชนปลดแอก พระมหากษัตริย์เห็นด้วยหรือไม่ เห็นด้วยหรือไม่ ที่จะให้สถาบันกษัตริย์อยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงเห็นด้วยไหม หลายคนถาม ว่าคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองมันเป็นยังไง พี่น้องจำได้ไหมครับ เมื่อปี 2549 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตะเวนพูดปลุกใจทหารว่าด้วยเรื่องเจ้าของคอกม้า บอกว่านักการเมืองเป็นแค่จ็อกกี้ เจ้าของคอกม้าคือพระมหากษัตริย์เป็นที่มาของการรัฐประหาร 19 กันยายน